สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุธัญญาเต่าพาลี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองค่ะ วันนี้จะมาอ่านค่ะ กะปิ อายุ เวที สี เทา โซเซ จุใจ ฝีมือ ดูแล ลำไย ภูเขา โบดำ ชะอำ ไข่ไก่ ตอไม้ ทั่วไป พ่อแม่ จุจิก น้ำใส ไก่เขี่ย ปีมะเมีย ขอบคุณค่ะ